ครับของเวอร์ชัน4นะครับ MAP เนี่ยเวอร์ชัน4 MAP จะบรรจุอยู่ในกล่อง ECM นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการปรับโหมด 1 ให้นักศึกษาช็อตขั้ว DLC นะครับ นักศึกษาช็อตขั้ว DLC
ไปใช้หน่อยพี่ ไปใช้หน่อย เดี๋ยวนะครับอาจารย์
ช็อตขั้ว DLC สดไหม ช็อตขั้ว DLC นะครับ พอหลังจากช็อตขั้ว ให้บิดคันเร่งให้สุด บิดคันเร่งให้สุดนะครับ อันนี้เป็นการปรับค่า MAP นะ บิดคันเร่งให้สุด พอหลังจากบิดคันเร่งสุด 3 เปิดสวิตช์กุญแจ สังเกตหลอดไฟ พอหลังจากหลอดไฟดับจะส่งสัญญาณกระพริบให้เราผ่อนคันเร่ง การผ่อนคันเร่ง1ครั้ง นะครับ จะเท่ากับการปรับโหมด1หากเราปรับโหมด1สำเร็จสัญญาณไฟจะกระพริบ1ครั้งแล้วเว้นระยะให้เรารู้ว่าเราปรับโหมด1สำเร็จแล้ว โอเคไหม หากนักศึกษา